โยโย่เทรดโรนินมาแล้วครับ อ๋อกลับมา ในรอบ เกือบปีครับ <laughs> หายไปนานครับ เราจะมาวันนี้จะมาดู มีทองครับ มีทองแล้ว GU แล้วก็ EU แล้วก็UJ นะครับ วันนี้ ดูแปลกๆครับ เพราะว่ามันมี เกิด Divergence นะครับ แล้วผมตอนนี้มาเทรดแบบ MW นะครับ ลองดูรีวิวดาวทารี่นะครับ แต่ว่ามีเกิด Divergence นะครับ เรามาดูที่ ทองกันก่อนครับ 30 นาทีนะครับ ทอง 30 นาที เกิด Divergence นะครับ เกิด Divergence ใน Time Frame 30 นาทีครับ เป็น buy นะครับ น่าจะเป็น buy นะครับ แต่ว่า ผมก็ยังมองว่าให้รอให้มันเกิดW หรือ M ก่อนนะครับ ถ้ารอให้เกิด W ก่อนนะครับ ว่ามันจะเกิดไหม แต่ว่าก็ มีแนวโน้มว่าจะเกิดนะครับ พูดตรงๆเลยครับ มีแนวโน้มนะครับ แต่ว่ามันจะไปเกิดในช่วงแคบๆนะครับ 30 นาทีนะครับ เกิดในช่วงแคบๆ เดี๋ยวผมขอดูสักหน่อยครับ แต่ผมจะใช้ตัว 1 2 3 4 5 นะครับ ตัวของ Impulse นะครับ เป็นตัวกำหนด ให้ High Low Low นี่ผมใช้ 2 กับ 2 กับ 4 โอเคนะ อาจจะเข้าใจยากๆหน่อย <laughs> เพราะตอนนี้ โอเคเนาะครับก็มาดูกันเลย มาดูที่ อันนี้ผมจะขีดทับซ้อนเลยนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ พูดตรงๆนะครับ ทองน่าจะ เข้าช็อตแล้วครับ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองผ่องอำไพครับอ๋อโอเคนะ เอาตัวนี้นะครับ ถ้าผมเปรียบเทียบก็ เป็น W นะครับ เล่น W แล้วตอนนี้ก็หลุด low หลุด high ไปแล้วครับ ทะลุ high ก็น่าจะเข้าได้เลยนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็เข้าได้เลยครับ แต่ผมจะเข้ามือถือกันครับ ชัวร์ๆครับ บอกแล้วครับ หลุดปุ๊บเข้า เดี๋ยวผมดูกันครับ stop loss ที่ตรง โลเดิมครับ โลเดิม 500 จุด 500 จุดจำนวน 550 กับ 25 250 10 10 ผมเล่น 20 ครับ ก็แปลว่าผมต้องเข้าประมาณ 0.50 พอดีครับ บายครับ ง่ายๆครับ บาย แล้วเราก็ผมจะมาคำนวณ ถ้ามันย่อลงมาอีกก็น่าจะอีกไม้หนึ่งน่าจะ อยู่ประมาณนี้ครับ ราคานี้ ไม้หนึ่งครับ หนึ่งไม้ก็น่าจะราคาประมาณราคานี้ครับ 20 นะครับ อันนี้คือ stop loss ครับ stop loss stop loss สีแดงเป็นสีนี้ โอ้เปิดมาเข้าเลยครับผมก็ยังไม่รู้เลย เปิดมาเข้าได้เลย stop loss นะครับ ราคานี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับผมตั้งไว้ก่อน แป๊บๆครับ ไว้กันนานๆครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะดู แต่ละ time frame ครับ ไปเรื่อยๆครับ เพราะตอนนี้โปรแกรมตัดต่อผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เลยไม่ได้ค่อยไลฟ์ครับ แล้วก็ยุ่งๆเลยครับ เพิ่งว่างไงครับ มาดูที่ ราคา TP ของเราเลยดีกว่าครับ Stop Loss มีแล้ว TP ครับ ผมใช้ TP บวก100บวก50 ดึงมา100ปุ๊บ ก็ประมาณนี้ครับ TP ประมาณ89ครับ 89 23โอเค โอเค อันนี้มาดูครับ เข้าตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ประมาณ500 480 จุด กำไรก็ประมาณ480 จุดครับ RR ครับ 1 ต่อ 1 ครับ ก็โอเคนะครับ แต่ความจริงจะปล่อยให้ไหลกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะขึ้นมาถึง เกือบปลายหัวนี้ แต่ว่าเราตัดเหมือนเดิมครับ ตามเทคนิคผมคือ เชื่อในสิ่งที่เทสในสิ่งที่เชื่อครับ เอาได้ตังค์ดีกว่า อย่าไปเอาชนะครับ เอาชนะอาจจะแพ้ได้ครับ <laughs> ไปแล้วครับ 30 นาทีครับ 30 นาทีบายทองนะครับ ประมาณ 488 จุดนะครับ TP แล้วก็ R TP แล้วก็ Stop Loss นะครับ มาที่ 1 ชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงเค้ารางเหมือนเดิมครับ เกิด Divergence นะครับ เห็นไหมครับ จุดนี้ครับ Divergence เกิด Divergence นะครับ อันนี้ก็ทำมาแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเป็น M นะครับ M เป็นขาลงครับ M ก็ผมจะเอา2เห็นไหมครับ 2 กับ 4 นะครับ เป็นตัว ก็จะเป็น H แล้วก็ H low ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ได้หลุดหัวนี้ครับ จะได้ตังค์ครับ ครับง่ายๆครับ ผมเล่น WA ตอนนี้เล่นง่ายครับ ไม่ซับซ้อนครับ ตอนนี้คือผมจะไม่เล่นอะไรที่มันซับซ้อนอีกแล้ว <laughs> ผมไม่มีเวลาครับ ถ้ามาดูกราฟก็ เรามาทำเงินครับ เราก็ศึกษาเทคนิคมาหลายเทคนิคนะครับ ก็เอาเทคนิคนี้แหละครับ หลุดบ้างได้บ้างครับ <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็ไม่มีอะไรนะ time frame แต่มันเกิด divergence ขา buy หมดนะครับ ผมก็เลยมั่นใจความจริงเนี่ยอยากจะใส่เต็มข้ออยู่นะครับ แต่ผมอยากให้มันย่อมาถึงราคานี้ครับ นี่ถ้าได้ราคานี้นี่เสียวดีครับ แล้วก็มันด้วยครับ แต่ถ้าไปเลยก็ได้ครับ อยากเต็มข้ออยู่ครับ ถ้ายึกยึกยักยักนี่ผมอาจจะเพิ่มนะครับ ซัดให้เต็มข้อนะครับ รอให้เต็มแข้งครับโอ้ยอย่างกับฟุตบอลครับ เรื่อยๆครับไม่ต้องคิดมากครับ แล้วเราก็มาดู time frame 4 ชั่วโมงครับนี่พระเอก หลุดไปแล้วนะครับ เหมือนที่ผมพูดครับ เห็นไหมครับ ขอขยายหน่อยครับปึ้ม อันนี้ก็เป็น W นะครับ มี C อันนี้ 2 ครับ ก็จะเป็น ความจริงตัวนี้ก็เดี๋ยวหดมาให้ดูหน่อยสิอันนี้ High ครับ Low High ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หลุดไปอย่างนี้ครับ หลุดผมก็เหมือนกันแท่งเทียนที่ยืนได้ครับ แล้วก็มีย่อนะครับ คือหนึ่งไม้เราก็ต้องเปิดไม้ เปิดไม้แรกที่นั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลงไปครับนะแล้วก็รอย่ออีกจังหวะหนึ่งไม่มีอะไรครับ เทคนิคผมง่ายๆครับ WA เดี๋ยวนี้อันนี้ก็ M ครับ ฉีกขาให้เป็นรูปตัว M ครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เข้านะ4 ชั่วโมงไม่เห็น ลืมดู <laughs> ล่วงมาก็ดูครับ แต่ว่าถ้าจุดออกก็โอ้โหดักอยู่นะครับ 6,000 กว่าจุดเนี่ยครับ เหนื่อยเลยครับ ถ้าผมอีกไม้ถ้ามันย่อมา แต่ว่าถ้ามันเกิดพูดตรงๆว่าตอนนี้ผมสร้าง ระบบซิกแซกครับในตัวคอมครับ แต่ถ้าทำกำไรมาก็ได้1,000 กว่าจุดแล้วก็คุ้มครับ คุ้ม คุ้มเกินคุ้ม พูดแค่นั้นแหละครับ W E W M M W นะเทคนิค MW แต่ก็ต้องใช้เทคนิคนะครับว่าจะยังไง divergence เปิด อย่างเงี้ยครับมันก็มีความมั่นใจเพิ่มความมั่นใจขึ้นมาอีกอ่ะมาดูคู่เงินดีกว่าครับทีนี้ มาดูคู่เงินกันต่อนะครับ มาดูคู่เงินกันต่อนะครับ คู่เงินของ GU ครับ แต่ช่วงนี้ก็มีข่าวนะครับ ผมก็ลุ้นนะครับ GU ให้มันพูดตรงๆว่าผมก็ เหมือนกันครับ เน้นๆเหมือนกันครับ พูดตรงๆว่าเน้นนะครับ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเพราะมันเกิด divergence เหมือนกันครับ divergence ลากคงนะครับ ก็สวยนะครับ แต่ว่าผมต้องรอให้มันหลุดราคานี้นะครับ หลุดได้ยืนได้ครับ ราคานี้เป็นการเปิดเลยครับ เพราะว่า มันเกิด divergence time frame 30 ของ GU นะครับ time frame 30 1 ชั่วโมง แล้วก็ 4 ชั่วโมงครับ เกิด divergence ขาขึ้นหมดเลยครับ buy นะครับ เกิด divergence buy หมดนะครับ แต่ผมจะรอ 30 นาทีหลุดตรงนี้ครับ แล้วจะถือยาวๆกันไป ว่ามันจะเปลี่ยนไหม แต่ว่าตอนนี้ราคายังไม่ไปถึงนะครับ เหมือนเก่าครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็น พูดตรงๆ อันนี้สีฟ้านะครับ สีเหลืองอันเก่า สีฟ้า W นะครับ ขึ้น W เหมือนเดิมครับ Low ครับ Low High ครับ เห็นไหมครับ นี่เล่นกันง่ายๆครับ บอกแล้วครับ เล่นกันง่ายๆ หลุด High นี้ ไปต่อครับ ที่ผม หลุด high นี้ไปต่อครับแน่แล้วเกิด divergence นะครับ สนับสนุนคือ time frame ต่างๆนะครับ เล่นง่ายครับ ไม่ต้องอะไรซับซ้อนครับ จุดออกจุดเข้า อ่ะเดี๋ยวทำอ่ะทำดูอนาคตไปเลยนะครับ จุดออกจุดเข้าง่ายๆครับ ถ้าเราเล่นไม่เสี่ยงนะครับ เอา TP ก่อนแล้วกันครับ เอาลืมไปผิดตัวนะ TP แล้ว ปื้ม ถ้า100ก็คือหยุดจุดนี้ครับ เห็นไหมครับใน นี้จะเห็นยังไม่เห็นนี่100คือจุดนี้ครับ100คือจุดนี้นะ แต่ว่าผมชอบประมาณยังไม่ถึง100อ่ะ ถ้ามันอยู่ใน work เนี่ย ผมก็จะออกแล้ว เพราะว่าผมไม่อยากสู้ถึง100แต่ว่าถ้าเกิด divergence หนักๆมันเกินนะครับ จริงๆนะครับ น่าจะเกินด้วยครับ แต่นี่คือ ตามบรรทัดฐานนะครับ ง่ายๆที่เราตั้งไว้นะครับ ที่เห็นที่เคยเจอเคยพบมาเจอเคยผ่านนะครับ <laughs> อันนี้ต้องแต่ว่ายังไงก็ต้องรอให้หลุดก่อนนะครับ ช้าๆได้พระเร็วงามครับ ใจเย็นๆครับ มาดูที่ TP ครับ เหมือนเดิมครับ TP ดูนับกี่หลอตนะครับ ถ้าสมมติว่าหลุดนี้อ่ะหลุดนี้ปุ๊บเพิ่มมีย่อมีประมาณ300จุดครับ แต่ว่า TP เราก็อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ300จุดครับ เหมือนกันครับ ไม่ยากไม่ง่ายครับ สังเกตแล้วกันอ้าว ตายแล้วเดี๋ยวผมพลาดแล้ว ลบตัวผิด มาก่อนเดี๋ยวลืมสี เปลี่ยนสีสีม่วง สีม่วงสีม่วง สีม่วง ฟึบครับ ราคาดู ทำเป็นชั่วโมงของ GU นะครับ เห็นไหมครับ เกิด divergence ครับ เดี๋ยวผมเลยมั่นใจว่ามันยังไงเป็นขา buy แต่ว่าพวกนี้มันยังจับไม่ได้นะครับ นอกจากมันย่อแล้วหลุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เหมือนเดิมครับ เราใช้ นะครับ ABC เพื่อจะขีดให้มันเห็นชัดๆเฉยๆความจริงไม่ใช่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ แต่ว่าผมเอามา adapt เฉยๆนะว่ายังไงนะครับ ว่าจุดยังไงเข้ายังไง มันจะดูง่ายครับ จริงๆมันเป็นของ ความจริงผมก็ไปศึกษา Elliott Wave มา แต่ว่า Elliott Wave ต้องนับนั่นนับนี่ผมเหนื่อยขี้เกียจนะครับ นับขึ้น อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันแหละ แค่ทฤษฎีดาวดีกว่าครับ เห็นไหมครับ low low high high หลุด ถ้าราคาหลุด เห็นไหมครับ แต่ 30 มันหลุดก่อนแน่ๆครับ เราก็จะไปต่อชั่วโมง <coughs> เราก็จะเล่นต่อกันเพลินๆเลย ออกเข้าออกเข้าอย่างนี้ครับ วันนี้ถ้ามันได้ short นะครับ พูดตรงๆ ถ้าได้ short นี่ก็น่ากลัวอยู่นะครับ น่าสนใจนะครับ พูดตรงๆว่า คู่เงิน ปอนด์ครับ GU ครับ น่าสนใจครับ น่าจะ buy นะครับวันนี้ ถ้าไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ <laughs> โอเค ไปต่อ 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 <coughs> ง่ายๆครับ ไปเรื่อยๆครับ วันนี้เรามา9โมงครับ เสียงก็เลยจะดูเอื่อยๆนะครับ ต่อไปครับ ต่อไป แล้วก็มา GU 4 ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงก็ดู หนังชีวิตกันหน่อยครับ หนังชีวิตนะครับ เกิด Divergence เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมทำไว้ เกิด Divergence เหมือนเดิมครับ เกิด Divergence แต่ว่าขา แต่ว่าก็แปลกเกิด Divergence แต่ว่า นี่ครับ กลายเป็นกลับตัวนะครับ ความจริงมันต้องหลุดนะครับ นี่ครับ เข้า4ชั่วโมงเนี่ย ส่วนมากผม4ชั่วโมงผมไม่ค่อยเล่นครับ <laughs> ผมแปลกเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจุดมัน เยอะไปครับ แล้วรอรอรอ ผมไม่ชอบรออะไรนานๆนะครับ แล้ว พอร์ตผมไม่โตครับกลัวกลัวเป็นพันกว่าจุดอย่างเงี้ยมันก็ แรงเกินไปนะครับ จุดออกพันจุดอย่างเงี้ย แต่มีสิทธิ์ที่ย่อแล้วก็ลงนะครับ แต่ผมมั่นใจว่า divergence เกิดมันน่าจะกลับตัวก่อนนะครับ มันจะไม่กลับลงมาครับ โอเคนะครับ4ชั่วโมงเราก็จะไม่ค่อยวิเคราะห์เท่าไหร่ เพราะว่ามันผิดทางในความคิดเราเพื่อละ <laughs> เรามาดูคู่กันต่อไปครับ EU ครับ EU 30 นาที EU 30 นาทีเหมือนกันครับ รอ โอ้โห แต่ว่าใกล้แล้วครับ จะได้เข้านะครับ รอจะได้เข้าเลยครับ ใกล้ที่จะได้เข้าก็เหมือนเดิมครับ เหมือนที่ผมว่า ง่ายๆ สไตล์ผมครับ low low high สูงกว่า แล้วก็ high หลุดนี้ buy ครับ30 นาทีไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิมครับ หลุดตัวนี้ buy ยืนได้ครับ ยืนแท่งเทนยืนได้ก็ ใส่ไปเลยไม้แรก แล้วก็ไม้สองก็ตามผมมีเทคนิคของผมอยู่ครับ ความจริงไม้สองผมไม่ได้ออกตาม low ตาม high ก็ได้ แต่ว่าถ้าคิดง่ายๆก็มันก็ไม่ต่างอะไรกับ high เดิมนะครับ ก็ใส่ไปอีกครับ แค่สองไม้ครับ ชุดละสองไม้นะผมถ้าชุดแรกไม้แรกได้ก็ปล่อยไปไม่เป็นไรครับ แต่ไม้สองเราก็ต้องซ้ำสักหน่อยก่อนจะมาTP ครับ อย่าลืม TP กันนะครับ หรือ stop loss TP stop loss นี่ผมจะไม่ทำให้พูดไปเร็วๆนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ตรง high นี้ครับ ราคานี้ ง่ายๆครับ ไม่เล่นยากครับ มาทูที่1 ชั่วโมงครับของ EU ครับ EU ก็เกิด divergence นะครับเห็นไหมขาขึ้นครับก็ลุ้นครับผมตอนนี้คือมันเป็นบรรทัดฐานคือหน้าดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าครับ หน้าพวกเงินปอนด์พวกเงินยูโรน่าจะขึ้นแล้วก็ทองก็มีปัจจัยคือ มีแนวโน้มที่จะขึ้นหมดเลยครับ ที่ตรงข้ามกับดอลลาร์นะครับ ถ้าไม่เกิดอะไรเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมไปเช็คข่าวครับว่ามีข่าวอะไรที่รุนแรงหรือเปล่าผมก็ยังไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ ว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่านะ ถ้าเกิดข่าวอะไรเราก็ต้องออกก่อนข่าวครับเหมือนเดิมครับ เทคนิคตอนนี้มันเช้าอยู่ครับยังไม่มีมั้ง <laughs> เนี่ยเหมือนกันครับเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ มันชี้นำครับ ง่ายๆของผมครับ low low high ง่ายง่ายครับ high นี้ หลุด ยืนได้ปึ้งไปต่อครับ ง่ายๆออกจุดนี้ครับ high เดิมครับ low เดิมครับแค่นั้นเองครับ ง่ายๆครับ เล่นกันง่ายๆครับ เสียง่ายๆด้วย <laughs> ได้ง่ายๆ <sighs> มาต่อครับ มาดู4 ชั่วโมงครับนี่เห็นไหมแต่4 ชั่วโมงเนี่ยผมก็ ถามว่าไม่ได้แล้วมันก็ได้แล้วนะครับแต่มันได้น้อยครับ แต่ว่าถ้ามันย่อมาถ้ายังไม่เกิดพูดตรงๆว่าให้เกิดระบบซิกแซกที่ เป็นขาขึ้นเนี่ยผมก็ มีสิทธิ์ที่จะกดลงนะครับพูดตรงๆนะครับเพราะ4 ชั่วโมงมีโอกาสกดลงต่างกับ ตัวนี้ครับ มันขึ้นแล้วนะครับ มันอาจจะกดลงก็ได้เหมือนกันแหละแต่ว่า ถ้าจะเล่น safe safe ที่สุดมาเล่น EU ครับ ตัวนี้ก็ divergence เหมือนกันครับ divergence ทุกตัวครับวันนี้ เกิด divergence ทุกตัวครับ แต่ว่าผมว่าจะ UJ ไม่มีอะไรครับขาขึ้น สวยๆครับ <laughs> buy สวยๆไปเรื่อยๆ แต่ก็ดูย่อยกย่อนะครับ ยกย่อมันเป็นไงจะ เสริมต่อหรือเปล่าผมไม่พูดดีกว่าแล้ว อ่ะมาดูข่าวกันดีกว่า วันนี้มีข่าวตารางตรงไหนกันเนี่ย ข่าวครับโอ้โหยุโรปโดนบ่ายโมงครับ ยุโรปครับ มาบ่ายโมงครึ่งครับบ่ายโมงครึ่งคำกล่าวอะไร ดิกิโตสอย่างเงี้ยของธนาคารกลาง ธนาคารกลางยุโรปครับแล้วก็ มีคำกล่าวของโอ้โหเฮ้ยบ่าย 2:45นะครับ ยังไงดีๆเราก็โอ้โห จะพูดยังไงล่ะครับถ้าเกิด divergence บางทีมันก็พุ่งไปตามข่าวนะครับแต่ว่าถ้าเราจะ safe สุดๆคือ เราก็ออกก่อน พูดตรงๆออกก่อนประมาณ ก่อนบ่ายเอาบ่ายโมงออกดีกว่าครับ เพื่อความไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ <laughs> ไม่ความเสียหายแล้วก็ บ่าย 4 โมงครับ คำกล่าวอีกครับ เจลากาศมาแล้วประธาน ยุโรปโอ้โหวันนี้น่าจะป่วนปั่นโอ้โหมีนี่ครับ 4:15 นี่โอ้โหรัวๆครับยุโรปรัวๆครับแถลงไตรมาสโอ้โห โอ้โห ยุโรปรัวๆเลยครับ4 โมง โอ้เรียงๆเลยครับน่ากลัวครับ ทำอะไรก็ ใจเย็นๆก่อนครับ โอ้โห มาดูอเมริกาครับ การผลิต ยื่นว่างงานโอ้โห ทุ่มครึ่งครับ อ๋อเขียนผิด ทุ่มครึ่งครับ ทุ่มครึ่งก็น่าจะวิ่งกระฉูดกันแล้วครับ 3 ทุ่มอีกครับ บอลมือสอง ของเก่าโอ้โห โอ้โหเดือดเดือดครับวันนี้วันพฤหัสไม่น่าเชื่อว่าจะเดือดขนาดนี้เนี่ย โอ้โหวันพฤหัสเดือดครับ โอเคครับทำอะไรก็ระวังหน่อยครับ เทคนิคดีก็ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ดูทองที่เราบายไว้ครับโอ้ลงมาแล้ว <laughs> ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดไม้สองไว้รอดีกว่าโอ้โหมั่นใจขนาดนั้นครับ เปิดไว้สองไว้รอดีกว่า โอ้โห ได้ดวงมาแล้วครับ เปิดไม้สองไว้รอนะครับเดี๋ยวผมคำนวณสักนิดสักหน่อยครับ เปิดไม้สองไว้รอ stop loss 200กว่า200กว่าเท่าหนึ่งแบบ50 50ก็100 50ก็100นะ 50ก็100นะครับนวลขอคำนวณสักนิดสักหน่อยครับ50ก็100สัก40ก็ 0.40 นี่ 0.3 ดีกว่า เพิ่มเท่าหนึ่ง เพิ่มเท่าหนึ่ง40ก็เท่าหนึ่ง40ก็จะเป็น80เอา30แล้วกันครับ same same ครับ same same ราคาที่ 8.46 โอเค stop loss ที่เดิมครับ stop loss ที่เดิม 9.8 โอเคครับ มา สองไม้ยังทองครับ เอาผมคำนวณแล้วผมเสียประมาณเท่าไหร่ น่าจะโดนประมาณ500 100 100 250 100 100กว่าประมาณ200-300กว่าเหรียญครับ ใช้ได้ ก็มีสนุกครับ แต่ก็ ต้องอย่าประมาทนะครับ ความผิดพลาดมาเกิดขึ้นได้นะครับ ตามบริหารหลอดครับ โอเคครับ โอเควันนี้เท่านี้แหละครับโหนานเลยครับกดดันเลยครับพอเห็นกราฟร่วงมาทรงผู้เสียงอ่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ